มนะครับขออนุญาตปรึกษาครับคือว่าผมเป็นคนค้ำประกันซื้อรถยนต์ให้รุ่นน้องกับ Toyota Leasing แต่น้องไม่ส่งตอนนี้คดีถึงกรมบังคับคดีเรียบร้อยแล้วผมโดนหักเงินปันผลทุกปีผมอยากถามว่าทำอย่างไรจะหมดภาระคนค้ำครับผมเป็นคนค้ำคนที่สองหนี้รถคงเหลือสี่ สี่แสนบาทครับผมอ่าเชิญฮะท่านผู้ตรวจโอ้
โอ้ เยอะพอสมควร
อ่า
อย่างนี้อย่างนี้ครับ
ครับครับ
โตโยต้า Leasing เนี่ยเอา ค่อนข้างจะพอคุยได้ นะครับ
อืม
ก็ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ท่านไปเจรจากับ Toyota Leasing ถ้าท่านไม่ไม่กล้าไปเองนะครับหรือกลัวว่าจะพูดง่ายไอ้คำว่าไม่กล้าเนี่ยบางทีเรากลัวว่าเราจะเสียเปรียบ นะครับท่านก็มายื่นเรื่องไว้ที่สำนักงานบังคับคดีในในในเขตนั้นนะครับ
อืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีเนี่ยเขาเชิญโตโยต้ามาไกล่เกลี่ยนะครับท่านจะได้ หักอกกันหรือว่าจะได้ลดต้นลดดอกไอ้ลดดอกอะไรกันก็ว่าไปนะครับจะได้ปิดจบกันไปดีนะครับแล้วถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะท่านโดนมาเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าโดนทุกปีเนี่ยท่านอย่าลืมว่าการบังคับคดีเนี่ยส่วนใหญ่ท่านจะไม่ได้คำนึงถึงว่าดอกเบี้ยมันเดินทุกวัน
อ๋อฮะอ่าอ่า
ดอกเบี้ยเดินทุกวันเพราะว่าส่วนใหญ่ศาลท่านจะสั่งมาในหมายบังคับคดีว่า
อ่า
ให้ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยในอัตราเท่าไหร่จนกว่าจะชำระหนี้เสร็จ
อืม
นะครับก็คือก็คือจนกว่าจะชำระหนี้เสร็จคราวนี้ท่านหักไปคราวนี้ดอกเบี้ยมันเดินขึ้นทุกวันทุกวันท่านท่านถูกหักโบนัสปีละครั้งเท่านั้นเองแต่ดอกเบี้ยมันเดินขึ้นทุกวันนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมแนะนำว่าให้ท่านเข้ามายื่นแล้วก็เพื่อจะขอเจรจาไกล่เกลี่ยอันนี้ดีที่สุดครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็ ครับ อ๋อมันก็
ไม่มีค่าใช้จ่าย
มันก็เหมือนหักครั้งเดียวแต่นี่ดอกเบี้ยขึ้นมันก็เหมือนปิดไม่ได้สักทีหนึ่งใช่ไหมฮะท่านฮะ
ได้ครับบางบางท่านนี่หักไปแล้วไม่พอค่าดอกเบี้ยด้วยซ้ำไป
อ๋อ ฮะเอ่อผมขออนุญาตผมขออนุญาตถามเพิ่มเอ่อจากคุณสุภชัยนะถ้าอย่างเงี้ยบังคับคดีเขาอายัดเรื่องเรื่องเงินปันผลได้แล้วอย่างเงี้ยเขาจะอายัดไปได้กี่ปีหรือเขาเขามีระยะเวลาไหมหรือเขาได้ยังไงฮะในส่วนของเจ้าหนี้เชิญเชิญฮะท่านผู้ตรวจฮะ
นะครับ ครับ ครับผมเจ้าหนี้จะอายัดให้จนกว่าจะชำระหนี้ครบครับ
โอ
บาง้คนเนี่ยถูกยึดเป็นสิบปียี่สิบปียังไม่หมดเลยครับอย่างที่ผมเรียนคือ
ฮะฮะ
บางทีมันลดไปนิดเดียวเองนะครับมันเป็นดอกเบี้ยซะส่วนใหญ่หรือบางทีไม่พอดอกเบี้ยผมถึงได้นำเรียนว่าให้เข้ามานะครับแล้วก็ให้นัดเจรจาไกล่เกลี่ยดีกว่าดีที่สุดครับท่านจะได้รู้อย่างน้อยๆท่านอาจจะขอข้อว่า
อ่า อ่า ครับ อืม
ขอให้หยุดดอกเบี้ยไว้ก็ยังดี นะครับท่านจ่ายจะได้จ่ายจ่ายแล้วมีการทอนลงไปบ้างไม่งั้นท่านเหนื่อยเปล่านะครับ
ครับ อื